สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านสร้างสุข รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับบ้านดีสร้างได้กับปุ๋ม วิทนีศรีพินิจ Living Experience Designer ประจำอยู่ที่ SCG Experience แห่งนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ทราบทุกการแจ้งเตือนของทาง SCG Experience กันค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ทราบกันไปแล้วว่าความร้อนถ่ายเทเข้าสู่ตัวบ้านจาก 2 ส่วนก็คือจากหลังคา 70% และจากทางผนัง 30% วันนี้เราจะมาทราบกันค่ะ ว่าจากทางผนังเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขอย่างไรกันค่ะ ซึ่งความร้อนที่มาจากผนัง 30%นั้นผมขออธิบายให้เห็นภาพค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง คิดกันง่าย ๆนะคะ ผนังเป็นส่วนที่สัมผัสความร้อนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย โดยเฉพาะผนังในส่วนทางทิศใต้และก็ทิศตะวันตก ซึ่งเป็นส่วนที่รับความร้อนมากที่สุดค่ะ ฟังดูแค่นี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ซึ่งหากอยากแก้ไขที่ต้นเหตุก็คือการเลือกใช้วัสดุก่อผนังที่มีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนได้ ซึ่งควรเลือกใช้ตัวอิฐมวลเบาค่ะ อิฐประเภทนี้จะช่วยป้องกันความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ในปัจจุบันบ้านพักอาศัยส่วนมากเป็นบ้านที่เราเลือกซื้อจากทางโครงการ ดังนั้นเราอาจจะเลือกใช้วิธีการแก้ไขปัญหาโดยการใช้ระแนงค่ะ จะช่วยลดทอนความร้อนเข้าสู่ผนังบ้านค่ะ ซึ่งวัสดุแนะนำก็คือไม้ฝา SCG รุ่นคูพัทค่ะ ซึ่งนอกจากจะติดตั้งง่าย สะดวกรวดเร็ว และยังสามารถสะท้อนความร้อนได้ถึง 4 เท่าค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุทดแทนไม้และทนทุกสภาวะอากาศค่ะ โดยได้นำเทคโนโลยี Color Lock Plus เพิ่มความเย็นสบาย และช่วยให้สีสวยทนนานทุกสภาวะ ตัวไม้ฝาผลิตจากวัสดุสังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์เพียงแค่เรานำวัสดุตกแต่งไม้ฝา SCG รุ่นคูพลัสมาตกแต่งเป็นระแนง โดยเฉพาะผนังในด้านทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตก และผนังที่มีช่องเปิดเยอะๆ จะสามารถป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ เพียงเท่านี้ความร้อนที่จะมายังสู่ผนังก็จะลดลงแล้วค่ะ และอย่าลืมนำไปใช้ควบคู่กับวิธีการลดความร้อนจากหลังคา จากสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถป้องกันความร้อนจากหลังคา และจากทางผนังเข้าสู่ตัวบ้านได้ค่ะ ในวันนี้รายการบ้านสร้างสุข บ้านดีสร้างได้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของทาง SCG Experience และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Line @official SCG Experience เพียงแค่กดสแกนเป็นเพื่อนก็สามารถแอดแล้วก็พูดคุยกับเราได้แล้วค่ะ วันนี้ปุ๋มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ